27 มีนาคม 2566 เวลาบ่ายโมงที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
คือผู้เสียหายที่มาวันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องของจัดให้มีการเล่นการพนันหรือเข้าร่วมเล่นการพนัน
นายรณรงค์แก้วเพชรนำผู้เสียหายจำนวนหนึ่งที่ถูกหลอกเข้ายื่นคำร้องต่อกกต.
ส่วนทาง พรรคการเมืองที่มีคนเข้าเล่นการพนันด้วยการซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่ลอตเตอรี่หวยใต้ดิน
เพื่อขอให้ทำการตรวจสอบจริยธรรมของหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งมีพฤติกรรมซื้อหวยใต้ดินแล้วไม่ยอมจ่าย
ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกัน ลำเลียงครับเพราะว่า
โดยทางด้านตัวแทนผู้เสียหายจากจังหวัดเชียงรายกล่าวว่า
ทาง ลูกพรรคเขาบอกว่าเขา ซื้อขาย
กรณีของตนเป็นผู้รับโพยหวยซึ่งหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคดังกล่าวและพี่สาว
หวยใต้ดิน หวยใต้ดิน ความที่ทำพรรคการเมืองไม่ควรเล่นหวยใต้ดินใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ย
ส่งโพยหวยมาสั่งซื้อทางแอปพลิเคชัน LINE เป็นเงินคงค้างทั้งสิ้น
ผมว่าพอกกต.ควรตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนะเขามีหลักฐานมาด้วย
440,000 บาทไม่ยอมจ่าย ซึ่งเราเป็นคนกลางที่ส่งโพยหวยให้กับเจ้ามือก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบจ่ายแทนเขา โดยเราได้ทวงถามถึงเรื่องเงินที่ค้างไม่สามารถติดต่อได้จนถึงขณะนี้ 4 เดือนแล้ว
4 เดือน
หลังจากนั้นเขาได้ติดต่อกลับมาเรื่อง
หนูติดต่อไปหาเขาแล้วก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมาค่ะ
ขอโทษนะคะสองเจ้านี่เป็นงวดเดียวกันไหมคะ
ไม่ค่ะ คนละงวดค่ะ
อืม
ซึ่งหนูน่าจะเป็นผู้เสียหายก่อนพี่เขาค่ะ
ก่อน อืมแต่คนที่มาซื้อนี่คือพรรคเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ ทั้งพี่สาวหัวหน้าพรรคแล้วก็หัวหน้าพรรคการเมืองค่ะ
ได้ตรวจ
ตัวแทนจากสุพรรณบุรีบอกหัวหน้าพรรคการเมืองคนดังกล่าวค้างค่าหวยใต้ดินเขาจำนวน
มีแน่นอนค่ะ
210,000 บาททวงถามก็เอาแต่บ่ายเบี่ยง
มีแน่นอน แต่น่าจะ
นายรณรงค์แก้วเพชรกล่าวว่าการมายื่นต่อกกต.ก็เหมือนกับการแจ้งความที่สถานีตำรวจเพราะเมื่อกกต.ตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดจริงก็จะส่งเรื่องไปยังตำรวจในพื้นที่ดำเนินการตามกฎหมายเมื่อถามลูกโพยหวยถามว่ารับสภาพได้หรือไม่ที่จะต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยตัวแทนผู้ขายหวยก็บอกว่าพร้อม
ไม่กล้ามา ถ้าถามว่าจะได้รับผลกระทบไหมอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันยังไม่เกิด อันนี้เราไม่นี่อยู่แล้วแต่เราเป็นคนกลางค่ะ เราเป็นผู้เสียหายอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องมาใช้หนี้แทนเขาค่ะ